สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Wake Up Fashion วันนี้ก็อยู่ในห้องสอนร้อยลูกปัดนะคะ ชั้นสอง ณ ร้านลูกปัดกาดหลวง จังหวัดเชียงใหม่ตอกเล่าโจนะซึ่ง
มาแบบเต็มยศมาก
วันนี้ อยู่ในโซนของ อ่า เขาเรียกว่าเป็นสต็อกดีกว่าเนาะ ของหินมงคลบนชั้นสอง
ใช่ใช่ ใช่เป็นสต็อกของหินมงคลค่ะ ก็วันนี้คุยกันกับส้มโอว่าเอ้ยเราน่าจะมาอธิบายความหมายของหินอีกสักประเภทหนึ่ง
อืม
ให้เป็นความรู้ของลูกค้าเราก็จะเข้าสู่หมวดของแม่หมอนั่นแหละ
<laughs> เออ
เออตลอดเวลาอะไรอย่างงี้
อืม
ก็ก็จากเทปก่อนๆที่เราคุยกันเรื่องของ rutile quartz ไปแล้วก็คือหินตระกูลไหม
อืม
จริงๆแล้วหินเนี่ยเขาแบ่งถ้าถามว่าแบ่งเนี่ยเขาก็แบ่งได้ไม่ไม่มีไม่กี่ตระกูลจะเป็นตระกูลดวงตาก็จะเป็นพวก cat eye tiger eye eagle eye คืออะไรไปพวกแบบ eye eye อะไรเงี้ยแบบตาตาทั้งหลายแล้วก็ยังจะมีอีกประเภทหนึ่งคือประเภทหินอาเกตซึ่งหินอาเกตเนี่ยเป็นหินที่มีหลายสีมากๆจนแบบเฮ้ยอะไรวะนี่ก็อาเกตอีกแล้วเหรอนี่ก็อาเกตอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม อือฮึ
ก็เลยวันนี้จะพาไปดูตระกูลของอาเกตด้วยแล้วก็ความหมายของหินอาเกตเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นตัวแทนของทรัพย์สินเงินทองด้วย
อืม โอ
แต่ว่าคนไทยยังไม่ค่อยทราบ
้ ค่ะ
คนไทยส่วนมากจะเป็นแบบตระกูลใหม่ไหมที่เป็นอะไรหรือจะเป็นลาพีสแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของหินอาเกตเนี่ยเขาก็ใช้เป็นตัวแทนของทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ มาไหน ไหนลองมาดูกัน
ค่ะ ก็ จากที่แบบเยอะๆเยอะๆขนาดนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ
อือฮึ
ก็จะมีอาเกตเขาจะมีอยู่หลายประเภท
อือฮึ
อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้ก็เป็นหินอาเกตเหมือนกันที่เขาจะเรียกว่าหินอาเกตดวงตาเวลาที่สังเกตก็คือเห็นไหมคะเขาจะเป็นดวงตา
อ๋อ
เป็นเหมือนเหมือนลูกตาค่ะเป็นชั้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 นอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นอาเกตดวงตาตัวอาเกตดวงตาก็มีหลายสี
ค่ะ
ไม่ใช่เราจะเขาจะไม่ได้ดูที่สีเขาจะดูที่ลาย
เออ
อย่างเช่นตัวเนี้ยอาเกตดวงตาเนี่ยเขาจะช่วยให้เราแบบมองเรื่องของธุรกิจให้ก้าวไกลมองรู้ทันคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมีดวงตาที่สามคอยช่วย
อ
แล้วก็จริงๆเขาก็จะเชื่อว่าเป็นแบบดวงตานี่คือดวงตาสวรรค์คือมีดวงตาจากพระเจ้าช่วยดูแลเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ืม อือฮึ
แล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่ามันเขาจะไม่มีแค่สีนี้เขามีสีอื่นด้วยสีฟ้า
สวย
ใช่ไหมคือไม่มันไม่ใช่ว่าทุกทุกเม็ดที่จะเป็นทรงดวงตาเขาจะเป็นชั้นชั้นชั้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าเวลาหินเนี่ยเขาจะมาเป็นก้อนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบเม็ดนี้เป็นดวงตาอีกเม็ดนึงจะเป็นลายชั้นหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นอาเกตดวงตาหมดเลย
อือฮึ อือฮึ อืม
มีหลายสีค่ะสีเขียวสีชมพูสีโปรดของคุณส้มโอนั่นเอง อืม สีชมพู
สวยเนาะ
ก็มีหลายสายใช่ใช่ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ราคาของอาเกตดวงตาเนี่ย เขาจะอยู่ที่ความชัดของเขา
อืม
ยิ่ง ยิ่งเห็นลายชัดยิ่งแพง อย่างก็จะมี มีล็อตก่อนๆที่มาคือไม่ค่อยเห็นลายชัดอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันก็เป็นหินเหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขาอยู่ชั้นข้างนอก เขาก็จะไม่ค่อยเห็นลายชัดอะไรเงี้ย
อืม
ก็อันนี้คืออาเกตดวงตาเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีอาเกตเกตมังกร
อืม
เกตมังกรก็คือเขาจะมีลายเหมือนเกตมังกร ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสังเกตดูว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นทำด้าน คือเขาจะด้าน แล้วก็อย่างเงี้ยเขาจะเป็น เป็นเงาอะค่ะ เป็นแบบเงากับแบบด้าน
อืม
คือแบบด้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นอาเกตเก่า
อืม
อาเกตเก่าเขาจะด้าน แล้วก็อาเกตใหม่เขาจะเป็นแบบ แบบเนี้ย แต่จริงๆพวกอาเกตสีด้าน อาเกตด้านนี่ บางทีเขาจะมีการทำสีให้เข้มขึ้นเวลาจับอะไรอาจจะมีสีติดอะไรเงี้ย แต่เขาก็เป็นหินแท้นั่นแหละ
โห
ค่ะเขา เพราะว่าเขาจะไปผ่าน เขาเรียกว่าเขาจะไปผ่านการวิธีการ การกัดสีอะ ให้สีเขา เขาซีด ให้สีเขาด้านๆอะไรเงี้ยแต่เวลาใส่ไปแล้วสวยนะ
อือฮะ
จะเป็นเขาเรียกว่าตัวเนี้ย
อืม
ถ้าดูจากลายของเขาอะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นอาเกตเกตมังกร คือเขาจะมีลายเหมือนมังกรเลย เหมือนลายงูอะ
อืม
ลายตัวมังกร อาเกตเกตมังกรนี่เขาก็จะเชื่อว่าช่วยให้ธุรกิจพุ่งทะยานเหมือนมังกร
อ๋อ
คือบินไปเหมือนมังกร ก็ถึงบอกว่าเป็นตัวแทนของทรัพย์สินเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยจะยิ่งชัด
เออเนาะชัดมากเลย
ชัดมากๆ ค่ะ แล้วก็จะมีอย่างนี้ อันนี้ก็ใช่เหมือนกัน จะเป็นสีเหมือนขนม คือเขาจะเอาแบบพวกเม็ดๆๆอย่างเงี้ยมาร้อยให้เป็นเส้น เนี่ยคืออาเกตเกตมังกร
อือฮึ
แล้วก็จะมีอาเกตอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เทปเก่าๆเนี่ยเราเคยเอาก้อนหิน ก้อนหินอาเกตให้คุณส้มโอดูไปแล้ว
อือฮึ
คือจะมีเขาเรียกว่าอาเกต flat agate คือเป็นอาเกตที่มีมีความโป่งอยู่ข้างใน
อ๋อ นี่ไง
ดูความเขาจะมีวิงวิงเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกากเพชรอะค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างใน อันนี้คือไม่ใช่แตกนะ เขาเป็นอย่างนี้ของเขาเลย เห็นไหมคะ ข้างในเขาจะมีเกล็ดอยู่อะค่ะ
อืม อืม
แต่แต่อาเกต flat agate นี้เขาจะเป็นอาเกตเนื้ออ่อน เขาจะแบบง่ายต่อการกระแทกอะไรเงี้ย
อืม
เวลาใส่ต้องระวังนิดนึง
อืม
แต่เป็นอาเกตที่แพงแล้วก็หายากนะ เพราะว่ามันเป็นเป็นชนิดที่ที่แตกง่ายอะค่ะ
อือฮึ
เวลา
อืม
ขั้นตอนในการทำเนี่ยจะเสียไปกับการที่แตกไปเยอะ
โอ
มีห้ลายสีเหมือนกัน ตัวนี้ของเราจะเรียกเป็นตัวตระกูลอาเกตเก่า คือเขาทำให้เก่า ทำด้าน
ค่ะ
ทำด้าน มีหลายสีค่ะ ตัวอาเกตอย่างที่บอกแหละว่าอาเกตเขาเป็นหินที่มีหลายสี แล้ว
สีคือสีของเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ คือหินของหินอาเกตเนี่ยเขาจะมีหลายๆสี อย่างสมมติก้อนนี้เป็นสีฟ้า ก้อนนี้เป็นสีชมพู ก้อนนี้เป็นสีม่วง เขาเป็นอาเกตที่เขาเป็นหินที่มีหลายสี
อ๋อ
เหมือนหินตาแมวที่เราทำไปไง ก็จะมีหลายสีเหมือนกัน
อ๋อ
เขาจะเรียกเป็นตระกูลตระกูลของเขา
เป็นสีจากธรรมชาติของเขาเอง
ใช่ เป็นสีของธรรมชาติของเขาเอง
โอเค
แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้คือ lamp agate คืออีกตระกูลหนึ่งคือจะเป็นอาเกตสีดะสี อ่า สีเดียวไม่มีลาย
ค่ะ
ดูความข้างในอะค่ะ เขาจะไม่มีลายเลย จะเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่า lamp agate ก็คือ lamp ที่แปลว่ามะนาวอะค่ะ
ค่ะ
นี่คือ agate สีมะนาว
อืม
อืม คือสีเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกล็ดมังกร ลองลองดูความแตกต่างนะคะ ตัว agate เกล็ดมังกรเขาจะมีลาย
เออเนาะ
ลายอยู่ข้างใน แต่ lamp agate จะไม่มี จะไม่มีลาย
ค่ะ
ค่ะ จะเป็นสีด้านๆ ก็จะมีหลายตัว แล้วก็จะนี่ก็จะเป็น grape agate คือจะเป็น agate สีองุ่น
อืม
เหมือนกัน อย่างพวกเนี้ย ถ้าเป็นอย่างตัวพวกเนี้ย ตัวที่ไม่มีลายราคาจะถูก ถูกกว่าพวกตาเป็น agate ดวงตา แล้วก็ถูกกว่าพวกที่เป็น agate เกล็ดมังกร
อืม
ด้วยความที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์กันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่อย่างพวกสีสดๆนี่บางทีมันจะผ่านการย้อมให้สีมันเข้มขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ เพราะว่าเป็นอย่างแบบของจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างพวกตัวหินบราซิลอะไรอย่างนี้จะไม่มีปัญหาพวกนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนอกจากตัว agate แล้วเนี่ยเราก็จะมีหินอีกตระกูลหนึ่งคือเรียกว่าหินตระกูลคอร์ส
อืม
พวกคอร์สใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หินที่เป็นสีใสๆเหมือนแก้วเลยเนี่ยเขาก็เป็นหินเหมือนกัน เขาจะเรียกว่าคำว่าคอร์สของของฝรั่งเนี่ยคอร์สเนี่ยมันจะแปลว่าลูกแก้วไงคะ
อือฮึ
ตัวใสๆอย่างเงี้ย อย่าง cherry quartz อย่างเงี้ย ถ้าตัวไหนที่ใสมันจะมีคำว่าคอร์สตามหลัง
อ๋อ
อย่าง cherry quartz ก็คือหินที่เป็นสีชมสีชมพูเชอร์รี่แล้วก็ใสเหมือนคอร์ส
อือฮะ
เนี่ยคือตระกูลคอร์สคือมันจะแยกอย่างนี้ อย่างอย่างตัวเนี้ยคือเป็น cherry quartz แล้วตัวนี้ก็เป็น blue quartz เขาก็จะใส แต่ถ้าตัว agate เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส
อือฮะ
คือวิธีการแยกหินนะคะ
ค่ะแล้วพวกตระกูลคอสตระกูลอะไรเงี้ยเขามีความหมายไหมคะ
ถ้าอย่างพวกคอร์สนี่เขาจะเป็นหินตระกูลที่ช่วยให้สมองโปร่งใส จะเหมาะสำหรับพวกแบบพิธีกร
อืม วัน
พวกเอ่ออะไรที่ที่ช่องใช้ไหวพริบอะค่ะ
ไม่ต้อง เออเนาะ
จะแบบช่วยให้เราคิดอะไรขึ้นเร็วขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวคอร์สก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็น grey quartz จริงๆ grey ที่แปลว่าสีเทาเนาะ แต่ว่านี่มันจะออกเป็นฟ้าๆนิดนึง grey quartz เขาจะมีออกขาวๆปนอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นตัวตระกูลคอร์สนี่เป็นหินที่มาใหม่ นี่ไงคะ ตัวหินคอร์ส คอร์สจริงๆเนี่ยเขาจะใสแบบนี้ใช่เนี่ย
โอ้โห ใสมาก
ใช่ เขาจะเป็นหินที่ใสมากใสเหมือนลูกแก้ว แต่เขาคือหิน
โอ้
ใช่
เอ้าหินจริง
เป็นหินจริงๆ เนี่ยแหละคือเขาเรียกว่าคอร์สใส มันจะมีไปทำให้ด้านด้วยก็มี ไปผ่านกรรมวิธีทำให้ด้านเหมือนตัวนั้น
ๆอืมอืม
แล้วก็อันนี้จะเป็น red quartz เขาจะมีแบบขาวๆปนอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็น red quartz คือจริงๆหินอย่างที่บอกมันมีแบบเยอะมาก และยิ่งร้านลูกปัดก็ยิ่งเยอะ <laughs> เยอะจนแม่ค้าจำไม่ได้ อันนี้ อันนี้เป็น moss agate ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีสีเหมือน อ่า เหมือนตัวมอสเขาเรียกว่าตะไคร่น้ำ
มอสอ่าฮะ อ่าฮะ
สีเหมือนตะไคร่น้ำ สวย ข้างในจะเป็นแบบมอสอาเกะ ที่ส้มโอทำไปในเทปก่อนๆจะมีตัว cat eye ก็คือไพทูนหรือว่าหินตาแมว ที่เราบอกว่าหินนะมีหลายตระกูล มีทั้งตระกูลตา พวก cat อะไร พวก eye อย่างเงี้ยค่ะ พวกเวลาเราจะแยกตระกูลของหินเนี่ย เขาจะดูจากลาย
อืม
หนึ่งคือลาย อย่างพวกตระกูลที่ ถ้าเป็นพวกตระกูล eye eye ทั้งหลายเนี่ย เขาจะมีเหลือบ เห็นไหมคะ
เนาะ
ถ้ามีเหลือบปุ๊บจะจับเป็น eye หมดเลย
เห็นเลยอะว่ามันแบบ
cat eye ใช่เขาจะมีแบบมีเหลือบของเขา
เหลือบ เนาะ
เหมือน tiger eye tiger eye ก็จะมีเหลือบ
อืม ค่ะ
ตัวหินไพทูนหรือว่าหินตาแมวเนี่ยเขาก็เหมือนกัน คือเขาจะมีหลายสี จริงๆเขาเป็นหินที่มีมานานแล้วนะ
อืม
หินแบบมีมานานแล้วมากๆอ่ะ
อืม
จนแบบตอนนี้คือ cat eye หาหาไม่ค่อยได้แล้ว เพราะเขาเป็นเหมือนหินหินเก่า
อืมกลายเป็นของ
แต่เขามีหลายสี
กลายเป็นของหายากไปแล้วเหรอคะ
ก็ค่อนข้างจะยากแต่ยังไม่ยากแพงเท่าไหมทองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวนี้เป็น tiger eye เห็นไหมคะ เขาจะมีเหลือบๆเหมือนกัน
เออ
เขาจะมีแบบความเหลือบของเขาอะค่ะ เขาถึงจะใช้ว่าเป็นแบบพวกทำไมมันแยกกันยังไงเหรออะไรเงี้ย แล้วก็จะมีพวก Eagle Eye คือตาเหยี่ยว ตอนนี้คือที่กำลังฮิตเลยจะเป็นของบราซิล
อืม
เป็นพวกตาเหยี่ยว ตาเหยี่ยวนี้ก็จะช่วยให้สมองปลอดโปร่ง เออ ช่วยให้มองการไกล พวกหินที่เป็นตระกูล eye เนี่ย คือเขาจะทำให้เรามองเห็นอะไรชัด
อืม
เขาจะช่วยเรื่องระบบประสาทอะ คือช่วยให้เหมือนกับว่าเราเวลาเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย จะมีตาที่สามมาช่วยเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ช่วงนี้เมย์กำลังศึกษาข้อมูลจากเมืองนอก จากเว็บเมืองนอกอะไรเงี้ย เราก็พยายามศึกษาเข้าไป ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยหินแต่ละแต่ละอย่างเนี่ย อย่างเมือง อย่างคนไทยเราจะดูตามดวงวันเกิด แต่จริงๆแล้วฝรั่งเขาจะไม่ได้ดูตามวันเกิด เขาจะดูตามจักระราศี
โอ้
เขาจะมีแบบใส่ให้มันครบองค์นะ นี่ช่วยเรื่องตับไตไส้พุงหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไปกันขนาดนั้น
ใช่คือ ใช่ใช่คือจริงๆแล้วเขาใช้กันมานานมาก ตอนนี้เมย์ก็เลยพยายามเอาข้อมูลจากเมืองนอกเนี่ย เอาขึ้นให้ลูกค้าดูในแฟนเพจ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆก็เป็นภาษาอังกฤษง่ายๆอะค่ะ ใช้ Google หาเอาก็ได้
อือฮึ
หรือว่าอย่างพวกหินเนี่ย ตระกูลหินทั่วไปเลยเนี่ย เขาก็จะใช้ชื่อภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองอ่านอ่านกันดูนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอันไหนก็สามารถถามถามเมย์มาได้เนาะ เพราะว่าอย่างของไทยเลย
อือฮึ
บางครั้งเนี่ยมันมีจะมีการเปลี่ยนแปลแปลข้อมูลมาจากเมืองนอกอะไรเงี้ย บางทีมันก็จะผิดบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็พยายามหาข้อมูลมาให้ดูนะคะ
โอ้โหนี่แค่คร่าวๆนะคะนะอยากหาอะไรเพิ่มเติมก็ไปหาได้นะคะ
<laughs>
ตามข้อมูลของอาร้านลูกปัดไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage เป็นเว็บไซต์นะคะ ทั้งลูกปัด ดอท คอม แล้วก็มีไทย beading แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะทาง
ก็จริงๆจะมี ตอนนี้จะมีลูกค้าชอบไลน์มาถามเมย์หรือว่า Facebook มาถามอย่างเงี้ยว่าหินชนิดนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะสามารถแปะหน้า
อืม
wall ของของร้านลูกปัดแฟนเพจได้เลยนะคะ เพราะว่าเมย์ยินดีที่จะตอบแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาแปะหน้า
อืม
wall เนี่ยคนอื่นก็จะได้เห็นด้วยว่าเอออันนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็มันมีหลายครั้งที่หินที่เมย์ยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลยว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็จะได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ลูกค้าด้วยเนาะ
อืมนะคะวันนี้ได้ความรู้กันเยอะเลยทีเดียวต้องขอบคุณเมย์มากๆยังมีอีกค่ะอีกหลายประเภทเลยทีเดียวในเรื่องราวเกี่ยวกับหินนะคะแล้วก็จะมาฝากกันในครั้งถัดไปกันละกันกับ
<laughs>
Wake Up Fashion ติดตามกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของจัดว่าเหนือเองใน channel ของ เจ วี เอ็น ที วี นะคะหรือว่าแม้แต่ร้านลูกปัดเองเราก็จะโคโคลิงลิงกันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเป็นเพื่อนกันช่วยกันทำมาหากินนะคะต้องขอบคุณเมย์มากวันนี้นะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ